เรือประมงเก่าๆลำนี้แล่นฝ่าคลื่นลมมาหลายวัน แสงสุดท้ายของวันสาดส่องลงบนเกาะตะรุเตา ดูเหมือนผืนป่าสีเขียวเข้มกำลังกลืนกินทุกสิ่ง ผมชื่อไตจัน วันนี้ผมพาลูกเรือมาทอดสมอหลบพายุที่อ่าวเล็กๆทางเหนือของเกาะ อ่าวนี้เงียบสงบจนน่าขนลุก ไม่มีใครกล้าเฉียดใกล้เท่าไหร่ เพราะร่ำลือกันว่าผีดุ คืนนั้นหลังจากกินข้าวเย็นเสร็จ ลูกเรือคนหนึ่ง ชื่อไอ้แดง ชวนผมเล่นไพ่ฆ่าเวลา ไอ้แดงเป็นคนปากดี ขี้คุย ชอบเล่าเรื่องผี ผมเองก็ไม่ได้เชื่ออะไรพวกนี้อยู่แล้ว ก็เลยไม่ได้ว่าอะไร เล่นไปได้สักพัก ไอ้แดงก็เริ่มเล่าเรื่องคุกตะรุเตา คุกที่เคยขังนักโทษทางการเมืองและอาชญากรโหดเหี้ยมเมื่อหลายสิบปีก่อน มันบอกว่าวิญญาณนักโทษพวกนั้นยังวนเวียนอยู่ไม่ไปไหน คอยหลอกหลอนคนที่เข้ามาในเกาะ ตอนแรกผมก็ฟังขำๆ แต่พอไอ้แดงเล่าถึงเรื่องนักโทษคนหนึ่งที่ถูกทรมานจนตาย เรื่องเสียงโซ่ตรวนที่ดังแว่วมาในยามค่ำคืน ผมก็เริ่มรู้สึกขนลุกขึ้นมา ทันใดนั้นเอง เสียงหาหอนยาวโหยหวนก็ดังขึ้นมาจากในป่า มันหอนรับกันเป็นทอดๆ น่ากลัวจนขนลุกเกรียว ไอ้แดงหน้าซีดเผือด ไตได้ยินเสียงอะไรไหม ไอ้แดงกระซิบเสียงสั่น เสียงหมาหอนน่ะสิ มีอะไร ผมตอบ ไม่ใช่ มันมีเสียงอื่นด้วย เสียงเหมือนคน คนเดิน ผมเงี่ยหูฟัง ตั้งใจฟัง ในความเงียบสงัด นอกจากเสียงหมาหอนแล้ว ผมก็ได้ยินเสียงจริงๆ เสียงเหมือนคนกำลังเดินลากเท้าอยู่บนพื้นทราย เสียงนั้นค่อยๆใกล้เข้ามา ใกล้เข้ามาเรื่อยๆ ผมรีบลุกขึ้น คว้าไฟฉายส่องไปทางชายหาด แสงไฟสาดส่องไปทั่ว แต่ก็ไม่พบอะไรเลย นอกจากต้นไม้และเงาที่เคลื่อนไหวตามแรงลม ไม่มีอะไรหรอกไอ้แดง มึงคงหูฝาดไปเอง ผมบอก แต่ไอ้แดงส่ายหน้า เขาชี้มือสั่นๆไปทางป่าทึบ ตรงนั้น ตรงนั้นมีคนยืนอยู่ ผมส่องไฟฉายไปตามที่ไอ้แดงชี้ ในเงามืด ผมเห็นร่างคน รูปร่างสูงใหญ่ ยืนนิ่งอยู่ใต้ต้นไม้ มันยืนอยู่ตรงนั้นจ้องมองมาที่เรา ผมกลืนน้ำลายลงคออย่างยากลำบาก เหงื่อเริ่มซึมตามไรผม ผมไม่เคยกลัวอะไรแบบนี้มาก่อน ทันใดนั้นเอง ร่างนั้นก็เริ่มเคลื่อนไหว มันเดินออกมาจากเงามืด เดินตรงมาที่เราอย่างช้าๆ ผมเห็นใบหน้าของมัน ใบหน้าที่บิดเบี้ยว เต็มไปด้วยความโกรธแค้น ดวงตาของมันแดงก่ำ นักโทษ ไอ้แดงพึมพำเสียงแผ่ว ร่างนั้นเดินเข้ามาใกล้เรือมากขึ้นเรื่อยๆ ผมรู้สึกเหมือนถูกตรึงอยู่กับที่ ขยับตัวไม่ได้ แล้วร่างนั้นก็หยุดอยู่ตรงหน้าเรือ มันเงยหน้าขึ้น มองมาที่เรา พร้อมกับส่งเสียงคำรามต่ำๆในลำคอ ออกไป เสียงนั้นแหบแห้ง ราวกับเสียงกระดูกเสียดสีกัน ออกไปจากที่ของข้า ผมรีบสตาร์ทเครื่องยนต์อย่างรวดเร็ว สั่งให้ลูกเรือเก็บของ ไอ้แดงตัวสั่นเทา ไม่พูดไม่จา เรือประมงแล่นออกจากอ่าวอย่างรวดเร็ว ทิ้งเกาะตะรุเตาไว้ข้างหลัง ผมมองย้อนกลับไป เห็นร่างนั้นยังคงยืนอยู่ที่เดิม ยืนมองเราจนลับสายตา ตั้งแต่วันนั้นผมก็ไม่เคยเฉียดเข้าไปใกล้เกาะตะรุเตาอีกเลย แล้วเรื่องเล่าของไอ้แดงก็ไม่ได้ฆ่าแค่ความเงียบ แต่มันฆ่าความกล้าของผมด้วย